อ่ะสวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้มFootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล น้ำลดครับ เย็นนี้ก็เลยมาออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหลังจากที่เมื่อคืนนี้ครับโอ้โหเชียร์ฟุตบอลโลกคู่ตีสองระหว่างอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นทีมพี่ทีมน้องนะครับถ้าดูจากประวัติศาสตร์ของชนชาติทั้งสองประเทศ แต่แล้วครับอังกฤษก็ไม่สามารถทำลายอาถรรพ์เอาชนะสหรัฐอเมริกาในฟุตบอลโลกได้เลยจบลงไปแบบ ศูนย์ศูนย์ นะครับต้องบอกว่าบางช่วงบางเวลาเนี่ยโอ้โหโดนสหรัฐอเมริกากดจนโงหัวไม่ขึ้น หลายคนตั้งคำถามว่าแม่อังกฤษนักเตะไม่เก่ง หรือว่าโค้ชไม่เก่งเอ่อเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูผมพากย์เสียงนะครับตอนตีสองเนี่ยจะเห็นว่าผมพูดถึงเมสันเมาส์บ่อยมากอันนี้ด้วยความเคารพนะครับไม่ได้เจตนาที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรนักเตะเชลซีนะบอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดราม่าทีหลังเอาเป็นว่าคือพอเกมมันตื้อนะครับเมสันเมาส์เนี่ยมีโอกาสที่คุกคามเกมรับของสหรัฐอเมริกาได้แค่หนเดียวจะจะตอนทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกที่เขายิงนอกกรอบที่เหลือประสานงานกับแฮร์รี่เคนไม่ได้ประสานงานกับบุกโยซาก้ากับสเตอร์ลิงไม่ได้แต่แล้วเจ้าตัวก็อยู่จนจบผมก็แปลกใจว่าครึ่งหลังทำไมเกรซเซาเกตส่งแจ็คกีริชลงมาแทนสเตอร์ลิงทำไมไม่เอาฟิลโฟเดนลงมาหรืออาจจะเอาลงมาทั้งโฟเดนและกีริชก็ได้ในเมื่อเจมส์เมดิสันเจ็บอยู่นะครับตัวทำเกมเนี่ยโฟเดนอยู่กับแมนซิตี้เล่นทุกตำแหน่งครับกองหน้าตัวเป้าก็เล่นริมเส้นก็เล่นเพลย์เมคเกอร์กองกลางเล่นมาหมดนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเซาเกตอาจจะต้องทบทวนนักเตะตัวเองใหม่นะครับโอเคแหละรอบแบ่งกลุ่มมันอาจจะไม่สาหัสสากรรจ์ในการเข้ารอบนัดสุดท้ายเจอกับเวลส์ทีมในสหราชอาณาจักรก็น่าจะเหนือกว่าแต่ก็นั่นแหละครับถ้าดูฟอร์มจากเกมที่ชนะเอ่อที่เอาชนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ก็ต้องบอกว่าแย่นะแย่แย่แย่เกมรับเมื่อคืนนี้ถ้าไม่ได้พวกกองกลางอย่างจูดบิลลิงแฮมพวกดีแคนไรส์นะครับรวมถึงนี่เลยครับต้องชื่นชมครับแฮร์รี่แม็กควายในสโมสรเป็นยังไงไม่รู้ในสโมสรเป็นยังไงไม่รู้แต่เมื่อคืนนี้ผมพูดตอนพากย์เสียงแม็กควายหม่งสกัดได้ไม่น้อยกว่า ห้าหก ครั้งอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งตลอดไม่งั้นแล้วไม่รู้ว่าถ้าอังกฤษเพลี่ยงพล้ำโดนประตูเสียประตูขึ้นนำเนี่ยจะมีปัญญากลับมาหรือเปล่าเอาละมองในแง่ดีครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้บางครั้งรอบแบ่งกลุ่มอาจจะไม่ต้องฟอร์มหวือหวามากกระท่อนกระแท่นแต่ก็อาจจะสามารถทะลุไปถึงรอบลึกๆได้อันนี้ปลอบใจตัวเองในฐานะแฟนบอลอังกฤษนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกกำลังกายต่อคืนนี้เจอกันนะครับตอนตีสองเหมือนเช่นเคยนะครับมาตามดูทีมอดีตแชมป์สองสมัยอย่างอาร์เจนตินาที่นัดแรกแพ้ ซาอุดิอาระเบียไปแบบพลิกล็อกนะครับ คืนนี้จะเจอกับเม็กซิกันทีมเชียร์ของผมอีกหนึ่งทีม นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันตีสอง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ด้วยนะครับนู่น คุณภรรยามาแล้วนะครับ โน่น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 อ่างาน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 อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ออกกำลังกายก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คืนนี้เจอกันตีสองนะครับ
ไปบ้านก่อนนะ
จ้ะ